จะมีอันเล็ก
ขอขอขอชื่อหน่อยได้ไหมพี่
มันเป็นไม้เมล็ดครับซีเปียบีบี
ซีเปียบี
ใช่ครับบี
ใช่
เป็นตระกูลไหนอะจิมโน
บอย
ยิมโน
เป็นลูกใช่ครับเป็น
เออเอ๊ะราคาประมาณไหนครับเนี่ยโอ้ลายสวยเนาะข้างในอะ
ครับ
อืมขอดู top view หน่อยได้ไหมขออนุญาตจับได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ สวยสวย ราคาเปิดประมาณไหนครับเนี่ย
สองแสนครับ
สองแสนไอ้ยะเอ๊ะมันมีบ้างสีขาวตรงนี้ด้วยเนาะบ้างสีขาวตรงเนี้ยไม้เมล็ดสายแดงชื่ออะไรครับเนี่ยมีชื่อ
เก็บแล้ว อันนี้เป็นไม้เมล็ดเหมือนกันเป็นยิมโนครับ
จิมโนไม้เมล็ด
ใช่เข้มเข้ม
เข้มเข้มแต่ก็หวานได้นะเนี่ย
ใช่ครับ
บ้างก็สวยนี่สมมาตรดีแล้วเนาะ
ใช่
สองสี่หกแปด แปดภู
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าไฟสวยหรือหรือว่าไม้สวยไปเนี่ย
ไม้สวยอยู่แล้วครับพี่ใช่
ไม้สวยเนาะ
ต้องไม้สวยอยู่แล้ว
<laughs> เออเปิดเปิดยังไงครับเนี่ยกี่บาทครับเนี่ย
อันนี้หมื่นห้าครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทไม้เมล็ดเนาะ
ใช่ ไม้เมล็ดครับ
โอ้สวยนะหวานก็ได้นะเนี่ยเนี่ยหวานก็ได้นะ เอ้ยสารสันก็สวยนะเนาะ
ใช่
มีไม้เมล็ด
สอง
ค่ะ
สองสองอันนี้คือสองพันห้า
อย่างด้วย
สว่างเลย
เออระวังอ่ะ
แบนแบน
มันโต
เอ๊ะเหมือนเหมือนเหมือนมันไม่ค่อยมีหนามแล้วเปล่าวะใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
เขาเขาจะเปิดยอดมาไม่นานเอง
มัน เนาะ ที่รอมันครบอยู่มันยังไม่ครบให้
อืม แบนแบนด้วยเนาะ
ใช่ฮะ
มันยังไม่ยอมครบให้
เอ๊ะมันเหมือนเป็นวีวีเปล่าวะหรือว่าเป็นลายของเขาเอง
เป็นเป็นเป็นตัวเขาอยู่แล้วครับ
แต่บ้างมันเท่มาก
อ๋อครับ
ใช่
ส่วนตัวก็ชอบมัน
เป็นเป็นเมล็ดเหมือนกันไหมครับอย่างเงี้ย
เขียวโอกาสที่ด่างจะเข้าน้อย
อันนี้ไม้เมล็ดครับ
ใช่อันนี้ถ้าได้หนอนถ้า
ไม้เมล็ด
ใช่ครับ
โอ้
เป็นไม้ตั้ง
อันนี้เป็นลูกลูกตัวไหนนะครับ
ใช่ได้หน่อย
อันนี้จำไม่ได้เลยฮะแต่ว่าน้องโตไวอยู่สีสว่างต้องเจอแดดอีกหน่อย
ฮะตัวไวเหรอ
ใช่
เนี่ยตัวเนี้ยนะ
งง
เนื้อข้างในมีสีเขียวครับ
ใช่ถ้าสังเกตบ้างจริงๆมันจะมีเป็นวีเวียนิดนึง
อืม ครับ
ตัวเขาด่างก็จริงแต่เนื้อข้างในเขาเป็นสีเขียว
อืม
ไม้แบบนี้จะโตไว
อ๋อ อันนี้อันนี้อายุอายุประมาณไหนครับเนี่ย
น่าจะประมาณสองถึงสามปีราวๆจากเพาะเมล็ด
สามปีโหตัวใหญ่เลยเนาะ
ครับ
เออแล้วราคาขายประมาณไหนครับเนี่ย
เอออันนี้อยู่หมื่นห้าครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ใช่
ฝากฝากช่องทางติดต่อหน่อยครับ
มีทั้ง Facebook ไอ จี นะครับ ชื่อ cactister ครับเข้าไปได้ครับฝากด้วยครับ
Cactister นะครับ ก็ไป search แล้วก็ถามราคาได้ใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดจะมาหน้าร้านอยู่ตรง
ได้ครับ เอ่อ
โครงการเก้าปะ
ใช่ครับหลังหลังทางเชื่อมมิกจตุจักร มันจะมีร้าน
ประตูมิกตรงนี้แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้หรือจากโค้งประตูสองก็ได้
ใช่ ครับ ครับผม
หรือถ้าเกิดสะดวกจริงก็คือไอช่องทาง Facebook Instagram Cactister
ได้ได้
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ